ไปลาบอะครับ
ไปลาบนะ
ครับเอาไปลาบแล้วก็เอาเนื้อนี้รวมด้วยเอารวมมันโลนึงอะครับ
เอานี่นะ
ครับ
เอาสันนี่
โอ้งามเลย ไม่ครับไออันนี้คือไอ เนื้อเสือใช่ไหมครับเนี่ย
อันนี้สันเนี่ยเสือ
ครับเอาเอาเสือรวมด้วยสักหน่อยก็ได้ครับ
เอาเสือพี่อันนี้เสือพอก็ได้
ครับเสือแล้วก็จะเอาไปลาบ
เอาเท่าไหร่โลนะ
ครับหน่อยนึงแล้วก็เอายางแล้วหน่อยเอารวมมันโลนึงครับ เยอะเยอะเยอะไปครับ
เอาเนี่ยเสือนะพี่เสือเนี่ย
ไม่จะเอาไปลาบ
เอาลาบเหรอเอาเสือลาบเสือ
ก้อยเสือลาบเสือก็อร่อย
ครับแล้วก็เอาเนื้อแล้วก็เอาเครื่องในด้วยนะครับ
มะพร้าวด้วย มะพร้าวมีมะพร้าว
ทำไมมึงสั่งเยอะมาพง
พี่มะพร้าว
นะ
มะพร้าว
มาจ่ามาซื้อเนื้อหน่อย
พี่ครับมีมะพร้าวมะพร้าวไหม
นี่แหละมะพร้าวเขาเรียก
อ๋อ
มะพร้าวด้วยเสือด้วย
เอารวมมาแล้วครับให้มันได้โลนึงครับเท่าไหร่ครับโลนึงครับ
สองหก
โอ้สองร้อย
สองร้อยหกสิบ
ครับนี่ครับมาแล้วครับผมพี่ ผลเบิ้งสมาชิกพี่ครับผมเจ้าแฝดคือเขาครับผม อุ้ยลากพักลากพักอยู่คุณครับเจ้าแฝด เจ้าแฝดแล้วกันเอ้านี่ละผมเขาคั่วล่ะ นี่ครับปาดครับผมปาด ครับผมพงศิรินมาครับผมพี่ โอ้ยสิปูแซ่บๆครับแล้วก็สิกล้วย แล้วก็ส้มครับ ซอยตอนงามๆตัวหน่วยบางตัวหน่วย สิชิมโมเทียมดอกเปิบน้ำปลา
ผงชูรสหน่อยผงชู
โอ้
ผงชูรสนิดหน่อย
นิดหน่อยพอนิดหน่อยพอ
นิดหน่อย
ผงชูรส
เออ
โอ้ยพอแล้วมั้งเซวานิดหน่อยนะ
นี่พี่นี่เรียกอะไรนะ
ดีดีดีครับผมดี
นี่
โอ้ชูรส
ใส่เลยดี
มันเป็นเทศน้ำตาล
โอ้ ผมก็ตายขึ้นแล้วว่ะ
นี่อะไรนี่อะไร
เพี้ยครับผมเพี้
เพียเพียเพีย
เฮีย
ยเพี้ยใส่เลยก็ได้ครับผม
เพีย ขี้อ่อนขี้อ่อน
พี่อ่อนบางทีเขาผสมน้ำมาแล้วนะครับ
อุ้ยมันใส่เยอะมันก็ไม่มันก็ไม่แห้งดิ
ผมไม่เป็นไร
ผสมน้ำพวกนี้มันมันนี่อยู่แล้ว
ผสมน้ำอยู่แล้ว เราก็คนเลยนะครับนะ นี่ครับเบิ้งด้วยเนี่ย
นี่พี่ใส่อะไรวะเอาเอาเอาเข้มก่อนเอาแบบเป็นเป็นเป็นแบบนี้
ไอ้พงมึงมาพูดมากกับวันไอ้พงโอ้ไอ้พงยา
อย่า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 พงเสียสูตรเสียสูตรเขา
แค่นี้ก็ถือว่า นี่ครับมันก็ถือว่าโอเคแล้วดีก็ถือว่าคมแล้ว
เอาเค็ม
เดี๋ยวเอาชิมมันก็ได้ป่ะเนี่ย
เป็นยังไง
น้ำปลาหน่อยไหม
ยัง
พอเลย
พอแล้วป่ะ
พอเลยพอเลย
มะนาวมะนาวมีมะนาว
พอเลยพอต้องใส่ยังไงบ้าเนี่ยเอาอาจุจิ้มเบิ้งจิ้มก้อนจิ้มก้อน
โอ้มะนาวไม่เอาเหรอ มะนาวไม่เอาเหรอ
พอพอแล้วนะเอาแก้วขมเนาะ
ไอ้ไปอ่ะ
เอาแฝดลองเบิ้ง
ลูกแฝดไหมอู้
โอ้ เห็ดบาปเน้นมาก
อู้นะ
โอ้ยโอ้ยเป็นไงแก้วพอดีบ่ลูกไอ้บงจุจำจำดู
สมพรบ่ไง
นี่นี่ครับเบิ้ง
บ้อง สมพรบ่ไงมันกินแต่ดิบนี่พยาธิกินตับมันเบิดหรอ อ่
เนี่ย
ทีนี้ไหม
ลง
สุกสุกเลยดิทำสุกเลยดิสุก
สุดยอดเลย
ตก
เลยดิ
ตกมันไม่มีเลยพี่
สุกเน่สุกเน่
อ่าเดี๋ยวจะสุกให้เย็นอยู่
เอ อเห็ดสุกน้ำ
ไอ้บุ้ง
ลง
จวดปะ อร่อยนะบุ้งจวดไหม
จวดดิ
นี่ครับผมมันก็จะมีสูตรของมันครับปาดใส่เลย ปาดใส่เลย นี่เพื่อความเข้มข้นต้มอันนี้คือต้ม ผมไม่ได้กินโดนแล้วครับเฮ้ยพงจากใช่ปะ นี่ เพียเพียเจ้ว นี่ครับผมอันนี้คือพี่ครับ เสียลองให้ครับผมสีไปลูกให้เทียนทำไมอยู่
ลูก เดี๋ยว
อยู่ตัว
โอ้
เรียบ
แล้วนี่ท้ายนี่ขึ้นมาก่อนท้ายจากนี่ขึ้นมา แล้วก็ขึ้นมาอ่านอ่าน
บ่ธรรมดา
กล่องคือว่าเนี่ย
ซอยจูมือนี่บอกคำเดียวว่า
ลูกข้างหลังก่อนลูกข้างหลังก่อนลูกลูก
โซฟา
ได้แล้วได้แล้ว
แล้วท้ายจากนั้นขึ้นมา
ลองปัดน้ำไปกินเนี่ย
ปวดปาดทับครับผมโว้ยเนาะเอานี่เด้อครับตับสดๆเลยครับเนี่ย ตอนนี้บ่ลูกเอา
บ่ไงบ่บ่ไงครับ
เอาลูกอ่ะ โอ้ยนี่แหละลูกเอ้ย ปวดแล้วปวดแล้ว แปด โอ้ย โซฟาครับ บรรยากาศครับผมตับ ตับสดๆครับผมพี่
เนี่ยตอนตะเพียบเลย
โอ้ยปวดแฝดแซ่บหลาย แซ่บบ่แฝด ครับกะสิจุเลยเพราะว่าเนื้อซื้อมาแค่โลเดียวนะ ครับนี่เห็นแต่กระเจ้าหัวนะครับหัวหัว เห็นแต่ในหัวนี่ครับหัวเด่น หัวตับ ตับ กับเนื้อนี่ครับ กับพัน ผู้เฮ็ดให้ผู้เฮ็ดซิมึงแน่บัดนี้พี่
ซูชิ
โอ้ย พี่
อืม
อืม ชูชิอีสานนะนี่
อูนี่ อูมามิ
โซฟา มันโซฟา มันโซฟาอืม เดี๋ยว ดีกวดเพิ่นใส่จังหน่อยครับต้มบุ้ยพี่ เจ้าครับ บุ้ยพี่ครับต้ม ปวดแล้วขอหมอยังไง หมอยังไง คุณอ่ะ
อืมจ้า
กูเต้นสดวันอาชีพมึงวันจังปกติบ้านเนี่ย
อ่ะ
แซ่บบ่กูเต้น
โอ้แซ่บ
จวดบ่
แซ่บนี่
โอ้พอได้ดวงซิมน้ำต้มแซ่บโอ้
ฮะเขาได้ไหมป่ะ
ยำปุ๊บปุ๊บจ้ะ
ได้ฮะ
เจียวพอได้บ่เจียว
เดี๋ยว
เอาดิบ่นั่งเนี่ย โอ้ยโสภาครับพิมพ์ผู้ใด เต้าอะเต้าอะ เอาดิแฟนนั่งแฟนลูก
เอา
นี่พวกกับกีกระตึกจานกินเดียว
เอ้ยอิสลามมันกินอย่าเท้าลูกอย่าเท้าหยิบเลยลูกอุ้ยปวดแล้วบอกแฝดคอยก็ได้ พี่ ลูกไปลูก ไอ้พงไม่กินเหรอ เอ้ยความสุขแบบหนึ่งแซ่บปลืม
ลองหมูไม่เย็น
นี่ครับผมมาเบิ้งไกลครับตากล้อง อุ้ย
พอแล้วพอแล้ว
เนื้อเอาน้ำกินเมื่อเด้าพี่ ทำยังไง
ก็เดี๋ยวอิ่ม
พี่ตุยลง้
โอ ยพอแล้วพอแล้ววันฉลอง
กล้องผมไม่ต้องการนะ ก็
ครับ
แม่มาแม่มาแม่
แม่มา
อิ่มเมื่อละเขาไปเอาเข้าอีกแม่
แม่ช่วยชูแม่มา
อืม
ครับ
อืมเติมพลังหน่อยเติมพลัง
พอมีแรงท้อง
ท้องใส่มันต้องการนะครับพี่ โอ้ยบอกเข้มดอกจะว่าเข้มหนูเว้ยบอก
เข้ม
กำลังนัวกำลังนัว
ฟังให้กินเข้มมันเลยฟัง
จะตีหลายตัวไอ้เทียน
ไม่ได้เตะแซ่บ
พี่เจนชิมหน่อยพี่พี่เจนหน่อย
อ่าอ่าโอ้โห
เนี่ย
พี่เดียมลองดิบหน่อยพี่
ไม่กล้าไม่กล้า
อืม
อืม
ทุกทุกทุก
คนไม่ใจเป็นเงี้ย
อ่า
เทนลวกอย่างเดียวเลย
อ้ามคำ
โอ้
โอ้ย
สุดยอดเลย
ไอ้กะลีมันกินเป็นยังไงวะ
เออ นี่มันขี่รถไปกินสองคนเลยนะ
จะไปตามเขาแล้ว
เอาน้ำไอ้พ่อนั่งเนี่ยเนี่ยตายพ่อเด็ดดวงเนี่ย
ไอ้พวกนี้มันชอบไปนะไปร้าน
เอาเลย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 
แม่งสั่งซอยจุอันแรกเลย
พ่อนั่งเลยพ่อ
ผมไปเลี้ยงลาบแม่บอกเอา
พอแล้วพอแล้ว
เออบอกแฟนนี่จะ
ซอยจุ
ดีเลย
พ่อบังกล้องแล้วแฟนนี่นั่งเนี่ย
โอเค
แฟนนี่นั่งลงเนี่ยเออนั่งลงบันเออ อย่าบังมุมกล้องไร
สุกแล้วมึงมาเรียกมึงจะหลอง่พี่นะ
แซ บ
ดีแล้วพ่เห็นหน้าแม่อันดอก ว่าแต่สนะก็ดีใจแล้ว
อืม
ว่าต้องเลี้ยงหยังก็ได้พี่
อยู่ไม่จากบาท
อืม โอเคโอเคโอเค
อืมเดี๋ยวเลย
นี่
อะไรสักมาดีหน่อย อืม จานฟังก็แซ่บครับ อืมจานเพิ่งไปกินนะจ๊ะไป
ของกลาง
ยอดสุดยอดครับ
เนี่ยเรียกของกลางเดี๋ยวของกลาง
แซ่บพ่อพ่อแซ่บพ่อพ่อ
แซ่บครับแซ่บครับ
พ่อพ่อเด็ดขาด
เด็ดดวงครับ
อืมนัว
แซ่บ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 เนี่ย
ต้มกระแซ่บพ่อไอ้
อืม
ยายอืม
แซ่บ
อืมแซ่บ
คนไต่นี่นี่คนไต่กินซอยจุได้นี่
อืมหมูไต่ซอยจุได้สิบบาท
คนตายคนตาย
แม่มาจูนะแม่
คนซ้ายคนซ้าย
โอ้ยบ่แม่นหน่อยได้กินไปกินมาสิบ่เบิดได้บัด
เบิดนะครับ
เนี่ยเบิดได้พ่อ
โอ้แซ่บครับ
เหรอ
แม่เฒ่ากูล้างจานให้ตัว กินจังซี่ก็มีความสุขได้ครับกินกับพี่กับน้อง
ใส่ตับน้ำใส่ตับน้ำสามอย่าง
อ่า แฝดก็ตุ้ยตะตับแต่ลูกโบ้หัวก็เป็นบัดนี้หัวก็เป็นบักแฝดพุ่นน่ะ อืมพุ่นน่ะหัวก็เป็นนี่แหละโบ้เบิ่งจูได้บัดนี้พุ่น โอ้ โบ้ยเกี่ยวสุกๆพุ่นน่ะ ตุ้ยผักลงไปลูกผักอะไร โซฟาโซฟาบักดิมบักดิมคนอิสลามเนาะอิสลามกินเนื้อได้เนี่ย
กินได้ ไม่กิน
คนไหนจ้าก็เที่ยวเขาออกเที่ยวเขาสามรอบแล้วจ้าก็ได้ กินในสาใจไปเลยตอนจ้ามันสิมักอันนี้เด้ออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะลืม
เอา
มะพร้าวอ่ะตุ้ยดิจ้าคนบักริมบักริมเฮ็ดทางง้อมันกาลิม พุ่นอ่ะ กาลิม
อู้เดี๋ยวกัน
ระระวังอันเหียโดนขาอันอาจารย์เด้อโอ้ปวดแล้วแซ่บหลาย
แบบซุกก็มีแบบซุกเนี่ยเดี๋ยวนี้
แบบสุกก็มียากจะน้ำผู้เดียวเลยละ
ยาก
ยากครับ
ไปใส่กันยาก
ฝากกดติดตาม subscribe ช่องยูทูบวันฉลองให้ด้วยครับเด้อโอ้ยจิตฟังกับลูกเมื่อคืนแล้วบ้านเนี่ยแซ่บไปเพราะได้โดนโดนกินที่นึงก็แซ่บไปน้อยอาจารย์
ว้ายนี่แหละครับแล้วมันแซ่บ
อืมเมื่อเลี้ยงขันในเบิดเป้าครับก็สิบ่จะได้กินจังซี่ไก่ก็สิบ่จงให้ต้มโอ้บดพันหัว้บ่ได้หัวหัวอะไรหัว
โอ สามสิบหยิบพันตับต้นน้องเขาว่าเลยล่ะ
พันตับพันตับโอ้ พ่อจ้า
นี่
พอพอพอ
ครับ
ตามด้วยผักอีเลือดโอ้
นักอินเลิศครับ
ยพ่อเด็ดดวงเห็นพ่อจ๋าแค่แรกก็ดีใจได้ลูกจ้าอันเบิดเป้า
ขอบคุณครับ
เบิดเป้าไรก็กะสิบ่ได้กินอีก โยกขาขึ้นมาเดียงขึ้นมามันว่าคือคือเด้
เดี๋ยวหาเดี๋ยวหาเลย
คุณน่ะค้ำเขามวยใส่บู๊ค้ำเขาเขานี่อิ่มอยู่สามมื้อพ่อแม่พี่น้อง ตัวปุ่นอ่ะจึ๊บบู๊ยพ่อจ๋าแม่มีแต่คนขึ้นฮอดพ่อจ๋าได้นี่ครับนี่คือเด็ดดวงปอพงสว่างนี่ล่ะสุดยอดมวยครับ ลุกมาขึ้นเลยจ้าก็ได้ปะนี่ อิ่มไร โซฟาโซฟา แฟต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 นี่มาจับอันนี้พอลองจับบัตรนะ พอลองไปจีน้ำนะพอลองข้าตะโบกเออจับไปเด้อ พอลองกินน้ำตะคำไหนอ่ะ หวยบ่งเบิดเด้อบ้านนี่กินเบิดเด้อเย็น
ข้าวข้าวกินข้าว เอา เอาไปแทบ
โอ้พ่อตา
นั่งเลยนั่งเลยนั่ง
เอาไปนั่งแล้วบ้าน
กินเข่าก็ไม่กินเข่าก็ต้องกินข้าว
เอ้ยกระลิ่มแมงหานิ้วเลยมาดิ
อืม อืม
กระลิ่ม ลืมอร่อยคักคัก แซ่บอีหลี
จะบินสุดยอดเลย
มักอยู่เนี่ยมันใส่ง่ายมันปับปับอยู่เด้อ
เวลาไหม
แขกอะไรว่ากินกินดิบจัง
เวลาไหม
กินได้ไหมได้เลย
ได้
ได้เนื้อครับ
ไม่เกี่ยวนะ
เนื้อกินได้หมดอ่ะ
ได้กระลิ่มไม่ได้ใช่ไหม มันไม่เกี่ยวใช่ไหม
หมูหมูไม่ได้ ถ้าลงคอเกินเลย บอกว่าหมูก็ขายไม่ทันแล้ว พักกันแล้ว
ไม่พักมึง กินนั่นคือกับเมี่ยงไปอีกแบบเนาะเฮาคนอีสานครับ
ดาว เนี่ย
สุดยอดเลย
เนี่ยเนื้อมันเนื้อมันจะน้อยเลยมันมันไม่หมดเลยเนี่ยมั้ง
ไม่หมดดิเยอะอยู่แกก็แถมให้เยอะนะร้านประจำ ประจำบอกว่าที่บ้านนักมวยเนี่ยเขาจะให้หลาย
ร้านนั้น
ย่ำย่ำย่ำไปอะไรสดอยู่ร้านเขาอยู่บ่
ใหญ่ๆนั่นสิ
รีวิวร้านเขาอยู่บ่
รู้
บอกว่าไป ไปกินกับอี
บอกว่าเป็นลูกน้องพี่ร้องนี่ให้นะวะ
อีกินกินกินไหน
อืม
กินกินกับอีอ่ะ
เดี๋ยวกินกะเพราอย่างเงี้ยเอากะเพรามากก็ได้กินเนี่ย
ไม่ใช่
เจ้าอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับถึงกับเพียมน้องนะครับเด้อฝากกดติดตามช่องโจมันสลองด้วยนะครับเด้อเย้ โอ้ปิดท้ายด้วยพ่อจ้าผู้เดียวได้วันนี้
แซ่บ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 
มันโดนจริงๆนั่งเนาะพ่อเนาะพักสะเดาของเขาได้เอามา
โอ้ย
ตุ้ยเข้าไป
อุ้ยพ่ออาจารย์ไหม
โอ้ยไอ้พงไอ้พงพงนี่สี่รอบแล้วเนี่ย
กินข้าว อีสานบ้านเฮา
ฮะไอ้พงนี่เข้าออกสี่รอบแล้วเลย
อืม ลูกเขาลูกออกคือบักปอบนี่ลอยมันย่อยก็ได้บุ
นี่รอบที่ห้ารอบที่สี่เลย
มันโดนกินที่นั่นก็แซ่บครับผมพ่อพี่น้อง
แน่นเนี่ย
สามบ้านเฮากินน้ำกันแซ่บ
อืมโอ้ยพ่ออาจารย์ไหม
ถึงใจแห้งเพราะเราดังคืออะครับ
คุยเลยแล้วพ่ออาจารย์ มาสุดท้ายหมูกำลังเมียงครับเนี่ย
มาครับเมียงครับ
สักเออเมียงโอ้ยเห็ดเป็นน้องฮอดีเนาะนี่ก็คืออาจารย์ปัจจัยเกียรติชาญสิงห์ครับโสดนะครับตอนนี้
อ๋อ
โสดลูกสอง
อืม เจ้าเจ้าวันลองเฮ็ดเจ้าจังซี่แล้วครับ
โอ้ ย มาสุดท้ายหมูครับ
ทำลำดีขนาด